เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าพูดถึงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 1 99 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับอย่างเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันที่อีกวันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทายเข้ามานั่งพูดคุยนะครับเข้ามาสนทนาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งก็ดีหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ผมก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลายนะครับนะของครูบาอาจารย์นะที่มาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ท่านได้รับชมนะครับอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วหากท่าน เห็นในแต่ละวิดีโอนะครับนะเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปถ้าเป็นอย่างนั้นก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เข้ามาช่วยกันนะครับก็คือเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนั้นก็คือให้ สูงยิ่งยิ่งขึ้นนะครับให้เป็นที่รู้จักของผู้คนเรียกว่า ให้มากยิ่งขึ้นนะจริงๆแล้วชื่อเสียงของท่านนั้นเรียกว่าขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งอยู่แล้วล่ะนะ แต่ก็เนื่องจากว่าที่ผมเข้ามานะครับก็คือ ทำการเขาเรียกว่าทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยต้องการที่จะทำการเผยแพร่นะครับเกี่ยวกับ กิตติศักดิ์นะครับของครูบาอาจารย์ของเรานะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ต้องการที่จะให้ เครื่องรางหรือวัตถุมงคลเหล่านี้นะครับให้เป็นที่รู้จักของผู้คนเนี่ยให้ เขาเรียกว่านานเท่าแสนนานนะครับหรือว่าให้อยู่กับคู่เมืองไทยของพวกเรานี่ก็คือไปแสนนานเลยทีเดียวนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้รวบรวมนะครับที่ผมได้สะสมก็ที่สำคัญนั้น ต้องบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นนะครับก็ได้ผ่านการคัดเลือกและก็ได้ผ่านการคัดกรองนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งส่วน ตรงกลางก็จะเป็นมีดสลิกานะครับนะเป็นมีดปากกาด้ามตัดนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ เป็นสลิกาก็มีนะครับนะสลิกาด้ามตัดก็มีแต่ผมก็มาวางนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดให้ท่านดูแต่วันนี้จะนำเอาเป็นมีดนะครับนี่ที่ ด้ามเป็นสีดำๆนะครับนะเป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้ที่สำคัญนั้นเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับจะมาเปิดให้ท่านได้ชมนะ เอาล่ะนะครับก็ในวันนี้จะไม่ใช้เวลานะครับให้เนิ่นนานสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผ่านมาผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ แต่ช่วงหลังๆนี้ผมพยายามที่จะเซฟเวลาจะตัดเวลาลงมาให้เหลือประมาณสัก10หรือ20กว่านาทีประมาณนี้นะครับเต็มที่ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับก็เนื่องจากว่า ไม่อยากที่จะใช้ เขาเรียกว่า เวลาให้ยาวนานนะครับแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอนะครับก็ เนื่องจากว่าเพื่อนแต่ละท่านเนี่ยก็นะครับหรือแฟนคลับแต่ละท่านก็พอจะ เขาเรียกว่าใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะแต่จริงๆแล้วหลักการเรียนรู้จริงๆแล้วเนี่ยก็ ถ้ามีเวลานะครับนะเรียนรู้นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เราอย่าไปจำกัดในเรื่องของเวลาการเรียนรู้นะครับเพราะว่า ความรู้เป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะถ้าเราสนใจเกี่ยวกับ ทางด้านเครื่องรางต้องมีความรู้นะครับนะ บางท่านเนี่ยก็ต้องการที่จะอยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะ อยากจะเช่าหาบูชาไว้สักเล่มสองเล่มอย่างนี้ก็ คืออยากได้นะครับแต่ก็ไม่ชอบการเรียนรู้นะ บางคนก็ มาขอแบ่งนะครับมาขอเช่าส่วนใหญ่ก็ผมก็จะบอกถามก่อนนะครับว่าต้องมีความรู้มาบ้างนะ ไม่ใช่ว่า เช่าไปแล้วไปเที่ยวตะเวนถามคนนู้นคนนี้ทีนะครับนะก็คืออย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ก็ถ้ายังไม่มีความรู้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่แบ่งไปเพราะว่าเนื่องจากว่าแบ่งไปแล้วนี่ก็จะเป็นปัญหานะ ปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะครับนะพอได้มีดไปปั๊บก็ไปวิ่งถามคนนู้นทีวิ่งถามคนนี้ทีนะ ผมอยากจะ บอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความมั่นใจเนี่ยก็ไม่ควรจะเช่าหานะครับไม่ควรจะเช่าหานะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะมีไว้ในครอบครองเนี่ยนะครับก็ อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นเขาจะเห็นเหมือนเราเขาจะคิดเหมือนเราเขาจะทำเหมือนเรานะ บางอย่างเขาไม่เห็นในสิ่งที่ท่านเห็นเลยนะครับนะ เขาจึงบอกว่าคนที่ใช่เนี่ยก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านมองเห็นแล้วท่านตัดสินใจแล้วนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปปรึกษาใครนะครับ นะ เซียนนะครับมีเยอะนะครับนะแต่ก็ผมเชื่อเลยนะครับว่าต่อให้เป็นเซียนขนาดไหนก็ มุมมองนะครับมุมมองก็คงจะ เขาเรียกว่า มองไม่เหมือนกันนะเห็นไม่เหมือนกันจึงมีคำกล่าวไว้ว่านะครับ สองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็เห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมนะ เขามองมุมไหนตรงไหนก็เห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปสมดนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เพราะนั้นเนี่ยก็คือ ขึ้นชื่อว่าเซียนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเซียนแบบไหนนะ ก็คือ ไม่รู้ตาคมหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับนะ วันนี้ อาจจะสู้สายตาท่านก็ไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านเห็นว่าใช่แล้วเห็นว่าดีแล้ว ตัดสินใจได้เลยนะครับเมื่อตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยนะ ไม่จำเป็นอย่าไปตะเวนถามใครนะครับยิ่งถามเยอะยิ่งเรื่องเยอะนะครับ ท่านลองไปถามสัก5คนนะครับแต่ละคนตอบไม่เหมือนกันนะ เพราะเขาเห็นไม่เหมือนกันนะเขาเห็นที่สำคัญคือเห็นไม่เหมือนท่านนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนะ ทุกเล่มนะครับทุกเล่มนี่ไม่ว่าจะเป็น ที่วางไว้หน้ากล้องขนาดนี้นะครับนะมีดผมเองนี่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเช่าหาบูชาอยากจะมาแบ่งเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้บ้างก็ ผมจะไม่ขอแบ่งผมจะไม่ให้แบ่งนะครับนะไม่ให้แบ่งก็เป็นอันว่า ถ้าแบ่งไปแล้วก็เกรงว่าจะไปมีปัญหานะ เพราะที่สำคัญนั้นมีดผมเนี่ยก็จะไม่มีนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีใบรับรองไม่มีใบรับประกันนะครับนะ เพราะว่าผมจะไม่พยายามที่จะไปทำอย่างนั้นนะครับเพราะเรามันสายพุทธคุณนะไม่ได้เน้นพุทธพาณิชย์นะครับนะเน้นพุทธคุณนะเรามีความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับนะ และที่สำคัญมีดแต่เล่มนั้นก็ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ เมื่อตัดสินใจแล้วก็ ตัดสินใจเลยนะครับนะอย่าไปตะเวนถามนู่นถามนี่นะครับนะผมเชื่อว่าการถามเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปถามผิดคนนะก็หมายความว่าไปถามคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้จริงคนที่ไม่รู้กว้างเนี้ยนะก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสนะครับที่สำคัญนั้นก็จะสูญเสียความรู้สึกนะ เอาล่ะนะครับก็ แป๊บเดียวก็ปาเข้าไป10 นาทีนะ วันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็น มีดปากกานะครับนะเป็นมีดปากกาขนาดเล็กขนาดจิ๋วเนี่ยนะครับที่ผมได้ หยิบขึ้นมานะครับนะมาวางให้ท่านได้ ชมอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับนะอันนี้จะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับที่สำคัญเป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะ ก็ ผมเก็บไว้นะครับไว้นานมากเลยนะครับนะเล่มนี้นะก็ เรียกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะก็จะมาให้ท่านได้ชื่นชมนะครับก็จะเป็น เอาเป็นนั้นว่าถ้าเกิดว่าจะเอาความสวยความงดงามนะครับอาจจะไม่สวยเหมือนกับมีดนะครับเหมือนกับมีด ยุคกลางนะเหมือนกับมีดยุคปลายนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ท่านได้ดูนะครับนะ นี่นะครับนี่ ที่วางไว้ข้างล่างทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดยุคกลางที่ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะ นะครับจะเป็นปากกาด้ามจำปีนะครับอันนี้เป็นสลิกานะครับเป็นสลิกาด้ามจำปีส่วนนี้จะเป็นปากกาด้ามตัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสลิกาด้ามตัดนะ รวมทั้งนะครับที่เห็นอยู่นะ บนหน้ากล้องนะครับนี่อันนี้ก็ผมมาเปรียบเทียบให้ท่านได้ดูนะครับกับมีดเนี่ยกับปากกาเล่มนี้นะ ปากกาเล่มนี้นะครับนะท่านจะเห็นได้ว่าความแตกต่างนะครับนะมีดยุคกลางกับมีดยุคต้นนี่ก็จะ แตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับนะนี่อันนี้ก็ มาให้ท่านได้ดูมาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ผมพยายามจะ ให้ท่านได้นี่นะครับอันนี้ปากกายุคต้นนะครับที่สำคัญเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะนี่ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายนอกก่อนนะเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับซูมให้ท่านได้เห็นก็คือความคมชัดลึกนะครับของมีดด้ามนี้นะครับนะ ท่านลองดูนะไม้เป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนี่นะ นะครับ เอาความสวยอาจจะสู้ยุคกลางยุคปลายไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่นะครับต้องเรียกว่า จัดเต็มไปเลยนะ ถ้าเอาความใช่นี่เรียกว่าเต็ม <coughs> นะครับเต็มเปี่ยมเลยล่ะนะครับในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพนะ <coughs> นะครับ <coughs> นี่ก็ <coughs> นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็ <coughs> เอามาให้ท่านได้ศึกษามาให้ท่านได้ชมนี่นะครับนะความเก่านะโอเคพอเราดูในส่วนของ <coughs> ภายนอกแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในนะครับนะภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ นะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับ นี่เป็นในส่วนของ ภายในนะ ก็คือในเรื่องของใบนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้ชมนะครับนี่นะ พอเราดึงนะครับก็คือฝักออกมาเราก็มาชมในเรื่องของนะครับเมื่อกี้ดูในส่วนของภายนอก <coughs> นะ เราก็มาดูในส่วนของภายในนะครับนะก็ภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ เก่ายิ่งกว่านี่ก็ พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะภายในนะก็เรียกว่า ถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับอย่างที่ได้เรียนไปก็นะครับอายุเป็นร้อยปีนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะอายุเป็นร้อยปีก็ นี่นะครับมาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะครับความเก่าของ ไม้นี่นะครับนะในส่วนของปลายของ ปากกานะนี่ของฝักนะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตก็จะวางนะครับในส่วนที่ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับฝักเอาไว้ก่อนทีนี้มาดูในส่วนของ ใบนะครับมาดูในส่วนของใบมีดเล่มนี้นะครับนะอันนี้ก็ ก่อนที่จะไปดูว่านะครับคือตอกอักขระนะครับอะไรเอาไว้เราก็มาดูในส่วนของ ใบมีดนะครับมาดูในส่วนของใบมีดให้ ชัดๆก่อนนะครับนะท่านจะดูจากนะครับว่าตั้งแต่ปลายของมีดนะครับมาถึง ส่วนกลางนะครับนะก็เต็มไปด้วย รูสนิมนะครับเรียกว่า สนิมเล็กนะครับนะ สนิมปลายเข็มนะแล้วก็จะเป็น เต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลนี่นะก็นะครับผมพยายามจะ ซูมนะครับนะทุกครั้งทุกคลิปที่ผมทำคลิปวิดีโอนะครับจะเน้น ซูมให้ท่านเห็นความ ฉะฉานนะครับให้ท่านเห็นความชัดเจนนะ ว่าแต่ละเล่มนั้นนะครับนะ ผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับสุดยอดอย่างนี้อะไรอย่างนี้จะไม่พูดนะครับนะอยากจะให้ท่านนะลองใช้สายตาของท่านนั้นนะครับเข้ามา ติดตามเยี่ยมชมก่อนมาวิเคราะห์มาศึกษาก่อนนะครับนะ มาใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อดูแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ท่านก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 ก็โทรเข้ามาได้นะครับนะ ในทุกๆคำถามนั้นนะครับมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอน ก็ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตก็จะไม่ตอบก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะครับนะแต่ถ้าตอบไปแล้วมันก็จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี นะแล้วก็ที่สำคัญนั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับนะไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่จะถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะอันนี้ก็เรียนไว้ นะครับเอาละครับเมื่อถามแล้วผมจะทราบได้ยังไงอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับหลายท่านก็ถามผมเข้ามานะในคลิปนะครับก็ดีครับเป็นคำถามที่ดีนะ ก็คือส่วนใหญ่นะครับก็คนที่อยากจะรู้นี่ก็นะครับนะ ต้องเข้าไปเรียนรู้ในนะครับนะในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะสาเหตุที่มานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะให้ทุกท่านนั้นก็คือค่อยๆเข้าไปนะ ศึกษาเรียนรู้ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่สำคัญนั้นผมก็ เห็นมีหลากหลายนะครับไม่ใช่เฉพาะคลิปของผมหรอกนะครับนะที่ทำไว้ก็จะมีหลากหลายท่านหลากหลายครูบาอาจารย์ที่ได้ทำ เรื่องราวเกี่ยวกับ เครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมของเราหรือว่าหลวงพ่อลุ่งของเรานะครับแล้วก็หลวงพ่อ กันหลวงพ่อกล้วยนะครับหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะท่านค่อยๆเข้าไปศึกษาค่อยๆเข้าไป เรียนรู้นะครับนะก็เนื่องจากว่า ก็คือ ถ้าท่านอยากจะ ทราบเรื่องราวนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัตินะครับความเป็นมาของพระอาจารย์นะครับนะทุกท่านนะครับนั่นแหละครับก็ ใน หลายๆคลิปนะครับนะโดยเฉพาะในคลิปช่วงต้นๆเนี่ยผมก็ได้ทำไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติความเป็นมาของท่านนะ ของแต่ละท่านนะครับของครูบาอาจารย์นะครับนะ ก็คือ ได้ทำเอาไว้นะครับได้ทำเอาไว้ก็คือทุกๆนะครับนี่นะก็ นี่นะครับนะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนี่นะครับเป็นนะท่านลองดูนะครับนะ ใบมองตรงไหนก็เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะอันนี้ก็ ได้ชโลมนะครับน้ำมันนะได้ชโลมน้ำมันเอาไว้นะครับนะก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะ ก็คือปกติก็ ถ้าเราปล่อยก็จะต้องสนิมก็จะไปทำลายนะครับนะ เหล็กกับสนิมก็จะเป็นของคู่กันนะถ้าเกิดใช้แล้วไม่รักษานะครับก็จะ เขาเรียกว่าสนิมนะครับกินนะ กัดก่อนไปซะก่อนนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นของ ที่เรารักที่เราหวงแหนนี่ต้องดูแลแล้วก็เก็บรักษานะครับเป็นอย่างดีนะครับเป็น วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะ เมื่อ แบ่งไปแล้วเนี่ยก็ควรจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับนะ ก็คอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ เอาละนะครับก็พอดูในส่วนของ เขาเรียกว่า คราบไคลหรือในเรื่องของสนิมนะครับความเก่าอะไรต่างๆเรามาดูสิครับว่าบนใบมีดนั้นนะครับได้ตอก อักขระเอาไว้บ้างนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นอักขระทั้งหมด9ตัวก็คือ1นะครับ2 3 4 5นะครับแล้วก็6 7 8 9นี่นะครับนะ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น พรคุณ9นะครับเป็นพุทธคุณ9นั่นแหละนะเป็นพุทธคุณ9เป็นบทพระคาถาที่ไม่มีอะไรที่ ยิ่งกว่านี้ไปแล้วนะครับนะก็ ตัวที่1นะครับตัวหน้าเนี่ยตอกคำว่าอะนะครับตัวที่2ตอกคำว่าสังตัวที่3ตอกคำว่าวินะครับตัวที่4ตอกคำว่าสุตัวที่5ตอกคำว่าโล ตัวที่6ตอกคำว่าปุนะครับนะตัวที่7ตอกคำว่าสะ ตัวที่8ตอกคำว่าพุนะครับตัวที่9ตอกคำว่าพระนะครับนะอ่านเต็มๆอ่านว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะนะ นี่นะครับ เป็นพุทธคุณ9นะครับนะ เรียกว่า เป็นบทพระคาถาที่นะครับนะ เป็นหัวใจนะครับเป็นหัวใจของพระคาถานะ เรียกว่าจะใช้ทางด้านเมตตามหานิยมนะครับไปยันนู่นมหาอุดหนุนนะครับนะได้หมดเลยนะ คือไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนชอบมีแต่คนเมตตานะ ถ้าเราไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนชอบคนเมตตาแล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับว่าใครเขาจะไปทำอะไรนะ คนที่จะคิดปองร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะไม่มีนะบทคาถาบทนี้นะครับ นะพอสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินี่ก็ ใช้ในการบริกรรมได้เลยนะครับบทสั้นๆนี่นะครับนะพยายามท่องอสังวิสุโลปุสะภุพะอสังวิสุโลปุสะภุพะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็คืออยู่บนนะครับ ใบมีดนะครับนะเล่มนี้อยู่บนใบมีดเล่มนี้นะเป็นมีดยุคต้นนะครับก็หาไม่ได้ง่ายที่จะต้องมาตอกอักขระไว้แบบนี้นะมีดยุคต้นนี่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ลงอักขระนะครับเอาไว้ บางเล่มนี้ตอกนะครับนะ ช่างชาวบ้านตีนี่ตีล้นๆมาเลยนะครับแต่ก็ต่อให้ไม่มีนะครับไม่มีอักขระนี่ก็ ถ้าได้ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมนั้นก็ถือว่าจบแล้วนะครับนะต่อให้ไม่ได้ลงอักขระอะไรไว้เลยก็ถือว่า มีความเข้มขลังไม่ได้ น้อยกันเลยนะครับนะไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยว่ากันง่ายนะ แต่ถ้าเล่มไหนได้ลงไว้ก็ถือว่าเป็น มนต์ขลังนะครับเป็นพิเศษต้องเรียกว่าเป็นพิเศษนี่แหละครับก็นะ โดยเฉพาะมีดเล่มนี้ที่ท่านมองอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์มากๆนะ เป็นมีดยุคต้นนะครับนะเป็นศิลปะช่างชาวบ้านนะก็ไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้นะครับนะ ไม่เหมือนกับมีดยุคกลางนะถ้าเป็นมีดยุคกลางนี่ก็จะเป็นระบุชื่อเอาไว้นะครับนะทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างชิมช่างซ้อนช่างแมนช่างไข่ ช่างตีนช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วอีกหลายๆช่างนะครับที่ยังไม่ได้กล่าวมานะ ก็คือเอามาให้ท่านเห็นเอามาให้ท่านดูนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับนะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตอบคำว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับนะ ก็จะอยู่ใน มีดเล่มนี้นะครับถือว่าเป็นบทคาถาที่เป็นหรคุณ9นะครับหรือเรียกว่าเป็นพุทธคุณ9นะ ส่วนด้านนี้ก็จะตอกนะครับก็คือเป็นบทพระคาถาก็คือบทเดียวกันนะครับแต่ว่าจะสวดถอยหลังนะท่องถอยหลังว่ากันง่ายนะ เขาเรียกว่า พระพุสะนะครับปุโลนะครับแล้วก็ สุวิสังอะนะสุวิสังอะนี้ก็คือเป็น ท่องถอยหลังสวดถอยหลังนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมหาอุดอย่างดีเลยนะเป็นมหาอุดอย่างดีนะครับก็สวดถอยหลังนะ พระพุสะนะครับปุโลแล้วก็ สุวิสังอะนะสุวิสังอะอันนี้ก็คือเป็น สวดถอยหลังว่ากันง่ายท่องถอยหลังนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก้างติดคอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คนคลอดบุตรยากอะไรต่างๆนะครับลองเขาเรียกว่าไปสะเดาะนะ นะครับไปสะเดาะนะอันนี้ก็จะทำให้ เขาเรียกว่าการ ดูแลและการรักษานะครับเนี่ยก็ได้เป็นอย่างดีเลยนะอันนี้ก็ เป็นบทพระคาถาที่ เข้มขลังมากๆนะครับนะบทนี้นะ ก็มีอีกด้านหนึ่งก็จะ สวดเดินหน้าอีกด้านหนึ่งก็จะสวดถอยหลังนะครับนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ อาสังวิสุโลปุสะปุพะแล้วก็มา พระพุสะนะครับพระพุสะปุโลนะ สุวิสังอะนี่เขาเรียกว่า สวดถอยหลังนะก็จะเป็นมหาอุดเป็นอย่างดีเลยนะครับนะ ไม่ว่าเราจะไป นะครับนะการใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นก็นะครับทุกครั้งก็ต้องถ้าเราต้องการ เรียกว่าเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ต้องก่อนที่จะ ขึ้นรถนะครับหรือก่อนที่จะเดินทางออกจากบ้านเนี่ยก็ควรจะ ทำการอาราธนานะครับนะก็เรียกว่าบทสั้นเนี่ยใช้เป็น พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาศัตรูมาวิทาวินาสันตินะครับนะ บทนี้ก็ได้บทนี้ก็ได้นะครับนะ บทนี้ก็ได้ถือว่าเป็นหัวใจเลยนะครับนะ ศัตรูมาบีทาวินาศสันตินะ ใช้บทสั้นๆนะครับแต่ถ้าบทยาวๆก็ต้องเป็นใช้สักกัสสะวัชิราวุธังเวสุวรรณสักคทาวุธัง ยามนัสสะนายนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธังนารายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจาวุธาภัคคภัคขาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอโมหิโอกาเสติทาหิอันนี้ก็จะเป็นบทยาวนะครับนะ ไว้ใช้ในขณะที่เราเดินทางไปไหนมาไหนนะ ก็ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาละนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามา26นะครับกับ25วินาทีนะ26กับ25วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะครับก็ให้ถามนะครับนะอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้เด็ดขาดนะ อาจติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับนะให้โทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะโทรเข้ามาได้เลยนะครับโทรเข้ามาได้ในทุกๆคำถามนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ และที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัปโหลดนะครับวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปนี่ก็จะทำให้ท่านนั้น ได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลายมีดของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมหรือก็เป็นมีดหลวงพ่อกวยมีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อ เงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็อีกหลายๆครูบาอาจารย์นะครับผมพยายามที่นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้รับชมแต่ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองนี่เป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะ ก็เรียกว่า จริงๆมีทุกหลวงพ่อนั่นแหละแต่ที่ได้สะสมมากที่สุดก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมก็เนื่องจากว่าผมเองนั้นมีเป็นคนที่มีความรักความชอบความศรัทธา ในบารมีของหลวงพ่อเนี่ยนะครับค่อนข้างเรียกว่า มากเป็นพิเศษนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่โทรนะครับนะดูแล้วนะครับอยากจะ ติดต่อสอบถามนะครับนะก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ